เขาจะค่อนข้างเชื่อเรื่องผีสางนางไม้อย่างเงี้ยให้ไหว้ ให้ไหว้บรรพบุรุษไหว้ผี หรือว่าเวลาแบบผ่านศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่บีบแตรปี๊ดปี๊ดหรือว่า เอ่อ ถวายน้ำพระก็ไม่เป็นนะหรือไม่เจริญอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าบ้านก็ยังมีหลงมีหนังเนี้ยแต่เราอะคือ เหมือนเอ่อสัตว์ก็คือชอบแนวทางอาจารย์เบียร์นะคะก็คือสัจจะความจริงเราก็จะเถียงกับเขาตลอดว่ามันไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ยถือว่าเราอาจจะตันยูไหมคะแต่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงถึงจะว่าเออเราก็ไม่ได้อกตัญญูนะแต่รู้สึกว่ามันมีคอนฟลิกต์กันบ้างค่ะจะต้องแบบว่าไฟกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็ไม่ชอบแบบแนวทางที่ที่เขาบอกว่าต้องเชื่อนะเนี่ยเธอเอาพระที่ไปบูชานะดีนะต้องมีมีดมีแบบอะไรป้องกันเวลาไปไหนเงี้ยค่ะเราก็แบบเถียงกับเขาบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะบางครั้งแบบเออเดี๋ยวเนี้ยมาฟังอาจารย์เบียร์อะไรเงี้ยอุ้ยฟังทำไมพูดจาหยาบคายอย่างเงี้ย แล้วเราแบบว่าก็มาฟังอาจารย์อ่ะก็เหมือนแบบว่าเอาแล้วเริ่มมีคอนฟลิกต์กับที่บ้านแล้วจะทำยังไงดีเนี่ยที่ท่านว่ามาเนี่ยเราก็กลับบ้านไปก็โดนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถือว่าชื่นชมอาจารย์นะคะอะไรเงี้ยที่กล้าแบบต้องมาสู้กับคน ทั้งประเทศทั้งโลกที่เขาเชื่อในเรื่อง ที่ที่เราแบบ ไม่มีเหตุผลนะพูดจริงๆอาจารย์
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ เออที่บ้านรู้แล้วแหละเพราะว่าไลฟ์สดอยู่ มึงไม่ทันแล้ว
ไม่ที่บ้านไม่ดูอาจารย์เลยค่ะ
อ๋อไม่ดูอาจารย์รอดไปวันนี้มันอาจจะดูก็ได้นะ ไม่แน่นะวันนี้อาจจะดูก็ได้เพราะมันจะบางทีบางคนก็ชอบจ้องจับผิดกูไงบางทีอ่ะเกลียดกูมากแต่ดูทุกไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะเพื่อที่จะจับผิดว่าจะเอาอะไรกูไปด่าดีอย่างเงี้ยนะบางคนมันมีประเภทนี้ด้วย คือความปัญญาอ่อนของคนในโลกคืออะไรรู้ไหม หาว่าอาจารย์เนี่ยกำลังสอนขัดแย้งกับทุกอย่างในโลกที่เขาประพฤติมาแต่คำถามมึงนะขัดแย้งกับตัวเองมากที่สุดเลยการที่ไปคิดว่าการจะผ่านศาลภูมิผ่านศาลเทพเทวาในบริเวณใดก็ตามเนี่ยต้องกดแต่คำถามคือเหตุผลของการกดแต่เพื่ออะไร ใครให้คำตอบได้ กดแต่เพราะ เออให้ทางนี้มันตอบไปสิ อยากรู้เหตุผลอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลหนูขอตอบก่อนนะคะ
อ่าอ่า
หนูคิดว่าให้แบบคนขับรถนานๆค่ะแบบสิบล้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เจอป่าเนี่ยให้แบบบีบนานๆจะได้ตื่นตัวได้แบบไม่หลับใน
แล้วทำไมมึงไม่สร้างศาลให้ทุกสี่แยกไฟแดงเลยล่ะหรือมึงไม่ทุกสร้างศาลตลอดทางหนึ่งกิโลสร้างทีนึงมันจะได้บีบทุกหนึ่งกิโลไงเพราะคนเวลามันจะหลับทำไมจะต้องไปเจาะจงหลับตรงศาลภูมิเลยกูถามแค่เนี้ยมันหลับก่อนหน้านี้ไม่ได้เหรอแล้วก่อนหน้านี้ใครจะเป็นคนบีบแตรเตือนมันกูถามแค่เนี้ยไม่มีอ่ะไม่มีแล้วมึงบีบเฉพาะที่ศาลภูมิทำไมเพราะนั้นเหตุผลนี้ไม่ใช่แน่นอนอันนี้เหตุผลปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อเข้าข้างตัวเองเห็นไหมมันไม่ได้ป่ะมันฟังไม่ขึ้นอ่ะมีเหตุผลไหนอีกเดี๋ยวกูจะเถียงให้เอา อ่ะมึงมา คุณรอจากมึงเลยครับ
ไม่ใช่อาจารย์คือผมจะบอกว่า ไม่ตามกฎจราจรอะไรอย่างเงี้ย